อือหือยังอยู่กันฮะ ยามเช้าดูฮะ พ่อกับแม่ชะโดเนี่ย เขาทำตัวเป็นวงกลมฮะ ล้อมลูกเขาเลยเนี่ยเนี่ยอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนะโซนนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ นี่แหละวิธีการเลี้ยง ลูกครอกของปลาชะโดนะ พ่อกับแม่ก็จะใช้ตัวเป็นวงกลมอย่างนี้แหละเพื่อป้องกันนะเพื่อเป็นเกาะกำบังอุ้ยหุยใครมา นู่นนู่นนั่นนั่นเห็นไหม มีศัตรูมานู่น นะ ก็จะ จัดการ ไล่ก่อนเลยนะนี่แหละ นี่ ก็จะเห็นชัดเจนว่าการป้องกันลูกน้อยของเขาเนี่ย สำคัญอย่างยิ่งเลย และช่วงที่ กำลังมีครอกนะลูกอ่อนเนี่ย เขาจะอยู่ตรงบริเวณที่เป็นน้ำตื้นนะ เขาจะไม่ไปน้ำลึกเพราะว่า มีความเสี่ยงสูง ศัตรูเยอะนะ ลูกอ่อนลูกเล็กๆเนี่ยลูกครอกเนี่ยกำลังแบบอร่อยอร่อยนะ ปลาอะไรก็ชอบนะ ตัวใหญ่มากฮะไซส์นะใกล้เคียงสิบโลละ ดู ลายสวยงามเลย ตรงนี้น้ำตื้นฮะน้ำตื้นน้ำประมาณสัก ฟุตสองฟุตประมาณนี้เอง เขาจะไม่ไปน้ำลึกนะจนกว่าลูกจะเริ่มแข็งแรงแล้ว หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ปลาชะโดเนี่ยมันมีอยู่สองสายพันธุ์นะ อย่างที่ ที่เราเห็นนี่ก็คือสายพันธุ์ ที่ว่า ชะโดแมลงภู่มันจะมี สีเขียวปัดแบบนี้แหละนะ แต่ถ้าอีกหนึ่งสายพันธุ์ก็คือชะโดถ่านนะ ชะโดถ่านก็จะมีสีดำนะ ตัวใหญ่มากแค่ไหนก็มันยี่สิบสามสิบโลอะไรเงี้ย นะตัวใหญ่มากๆ แต่ที่นี่ที่เราเห็นเนี่ย ก็ประมาณสักสิบโลกว่า นะพ่นน้ำ อ่ะสำหรับเช้านี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ